เอามาลาเราไปทางไหนนี่ มาลา พี่เด้อลงมาสิ
ไปพี่น้อง
มันออกแล้วแสดงว่าเลย
ไปหาเห็ดกัน
วันที่เท่าไรเชื่อจะว่าแล้วค่ะ
หาเห็ดตอนเช้าเนาะ มาห้วย ที่แถวๆนี้แหละใกล้ๆแถวนี้ สบายดีเด้อพี่น้อง น้ำมันลงแล้ว ตอนนั้นเรามาน้ำเต็มเบิดเลย
โอ้เนาะบ่มีนะ
น้ำบ่ค่อยมีปานใด
ป้าทางลิงมานะ
เฮ็ดกับดักไว้
ปวดปวดไปเฮ็ดอะไรเนาะ
ยิงมาแต่ดากมันแหล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง มาเลาะหาเห็ดเข้าไป
ไปเห็น ไปเห็นแดงหน่อไม้หลาย
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงมาละ
พู้น มากันสามคนพี่น้อง
จะสิไปเลาะทางนั้นบ่ จะจะไปห้วยห่างบ่
ไปยัง
เห็ดปวกเห็ดหยัง ก็บ่เออ
มาเบิ่งพี่น้องรอลุ้นเนาะ ใส่เห็ดตาบ
เห็ดตาบ
นี่นี่ดอกหนึงเนาะ เออ ฝนตกพี่น้อง
อามาไปทางไหนนี่เอิดแล้วคือมีสมอยเลย
จัก บ่เห็นเท่าใด อืม
อามาลา
เงียบกริบ
มาลา นี่ดิ
ย่างตามก้นเพิ่นมา
โอ้ยลอกไปฮอดใช้นี่
ฮอดสุดแล้วก็โง่แล้วเนาะ ตามห้องตามห้วยไปพี่น้อง อื้อหือหอมเห็ด เห็ดตาบ หอมหึ่งรถเก็บเมื่อกี้ ย่างผ่านหน้ากันลงไป
หันก็มาฮอดหน้าพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดได้เฮ็ดตาบซองดอกนี่แหม กับหน่อไม้หน่อไม้ก็ เจ้าหาป่งนำก็บ่ทัน ก็เลยว่า กินข้าวแล้วสิลงไปหาใส่เบ็ดพี่น้อง บ่ได้เนาะ พูนสบุตรนางก็มา ไปกับแม่น้องเมย สบุญทั้งก็ได้ไปหาเฮ็ดเนาะปีนี้ แต่เก่าเราบ่ได้ไป
กองเพื่อ
ปีได้ไปช่องเทื่อแล้วยังไปเปิดแล้วมักไปเลยพี่น้อง แม่ไปสัมภาษณ์ พ่อ
สบายดีพี่น้อง ไง
โอ้โห
เฮ้ยนายห้องสิ
นี่ ใช้ เห็ดปวก
เป็นค่ะ
สบุญกับสวอน
ได้
ไปหัวแดงแล้ว
นี่เราไปหัวแดงคือ
เห็ดตาบกับเห็ดปวก พอแกงพี่น้อง ขูด
ไปป่ายังบ่ได้นี่ห่วย ไปอยากขายเมื่อ
จะลอยขี่รถไปพูน ทั้งหน้าทั้งหวยผู้กอำมาลา ไปซ้ำนาลาน คันดาบ่ได้เฮ็ดนี่ ย่างก็บ่อยากฮอดรถ
พ่อเบียร์ขี่รถเมื่อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดตาบบ่ เฮ็ดตาบพ่อ
รถติดไปแต่อยากกินอย่างนี้
ให้สิไปหาหน่อไม้มาแกงเที่ยงก่อน แกงหน่อไม้ชุ่มเนาะ คันฝนอันนั้นจังสิ เอาอีลอยออกมา ตะกี้ว่าสิเอาอาทิตย์ออกมาอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าฝนน่ะตกช่วงเช้ามันสิตกคุมื้อคุมื้อตกดินเนาะ
โอ้ลืมบอกมันจะเอาเสือ
ทางเปื้อนเปื้อนพี่น้อง
เสืออีแตะมาให้
มาเด้อพี่น้องกินข้าว ขอดน้ำขิง เอาตำเห็ดมา
หมอว่า เราหมอ
ตำเห็ดฟาง
เนี่ยอ๋อ ก็
ชื่อ
ตาย
มันจะมาแกะมาใหม่ พี่เจี๊ยบเมื่อละ
นะ ไปที่ไหน
ทอดปลาตั้งแต่เมื่อคืนยัง มัน บอกมาเกือบหมูก็เลย เครื่องกลิ่นออกมาสู่กินล่าง เผ็ดนะเจียว เอาพริกยายเสือกับเผ็ดเผ็ดเนาะ มึงไง สะอ่อนมักพริก อันเป็นมักพริกโพน มันบ่เน่า เอาใส่ตู้กลุ่มเป็นเดือน ให้บุญหลังเห็ด
ออกมาปลาลูกบ่เป็ดเลย
จ้ามันเป็ดเลย มันออก มันพักนั่นอีกละ
เละลืมทาง ปลาเค็งกันสดน้อยๆ พอดีทอด คันแดดฮ้อนๆนะคือสิได้หลายอยู่ วันฝนตก แม่นบอกพี่น้องเขาจะแบบ กินหัวปลาเค็งแล้วก็มือสอย สอยอะไรเลยเนาะ
น่ะซอย
ไม่สิกินจะสอยเยอะ
โอ้โหเขากินกับปลาส่งให้
ค่อยเป็นละ
น่ะไม่ใช่ซอยนิ้ว
ขั้นบ่กินบ่สอยเลยมือหัวปลามือข่อย ถ้ากินหัวปลาเค็งอะพี่น้อง สอยยำย่างจะไม่เกี่ยวกันยัง
กินกินหัวปลาเค็งแล้วนิ้วมันบ่แข็งแรงบ่
นี่นะ หัวมันเลยเป็นเจียนอยู่เบิ่ง อ๋อ
หัวมันเสียนก็กินลงท้อง
จัง
ติดเครื่องมันก็นั่นแหละ
มันจะไปกินปลาเค็งเพิ่งเลยบ่
แล้วแต่ กินเข้าไป
มันเปื้อน ที่แล้วจังสิไปก้นขี้กระเดือนพี่น้องกดติดตามตอนต่อไปเนาะว่าสิได้บ่เนาะ เอาไปใส่เบ็ดป่า ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี
อุ้ยหยาเป็นไงเลิน คิงหล่อรถเป็นไงเลิน รถสร้าง
เฮ็ดพายเนาะ